รสชาติเผ็ดจัดจ้านมากวัตถุดิบสดทุกอย่าง นัวน้ำปลาร้ามาก ใครชอบกินอาหารสไตล์นี้บอกเลยว่าต้องจัดเซตนี้ อืม อื้อหือ ชอบมาก นัว แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน
แจ่วฮ้อนขอนแก่นจ้า
ค่ะ อันนี้อยู่กับพี่อะไรคะ
ค่ะพี่ตุ้มค่ะแจ่วฮ้อนขอนแก่นแต่ว่าอยู่ที่ระยองนะคะ
<laughs> คือเมนูอาหารทุกอย่างอร่อยมากพี่ทำเองเลยทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆพี่เป็นคนอีสานเราเป็นคนอีสานแล้วเนาะพอเรามาอยู่ไกลบ้านเราหาอาหารที่มันถูกปากเราจริงๆแท้ๆมันยากพอเราเปิดร้านแล้วก็อยากให้ลูกค้าที่มาทานได้ทานของอร่อยแซ่บๆแบบอีสานแท้ๆอย่างเงี้ยค่ะคือเราชอบกินยังไงเราก็อยากให้ลูกค้าได้ทานแบบนั้น
อืมค่ะ อยากให้พี่นำเสนอเมนูไหนที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งเลย
โอเคนะคะสำหรับเมนูที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งกันเกือบทุกโต๊ะเลยพี่ว่าน่าจะเป็นแจ่วฮ้อนแล้วก็มีเหลาทะเลเดือดนะคะแล้วก็มีดองซีอิ๊วดองซีอิ๊วแล้วก็มีแซลมอนมีกุ้งนะคะเพราะร้านเป็นร้านแจ่วฮ้อนแล้วก็ต้องการแบบว่า
อืมค่ะ
main หลักของเราก็จะเป็นแจ่วฮ้อนอยู่แล้วรสแซ่บแบบว่ารสดั้งเดิมจริงๆส่วนเหลาทะเลเดือดต้องบอกเลยว่าเราใช้วัตถุดิบค่อนข้างสดหัวใจสำคัญอันดับแรกของการทำอาหารก็ต้องสดใหม่สะอาดเนี่ยรสชาติแล้วก็ค่อยมาปรับเปลี่ยนตามสไตล์ของร้านนะคะสำหรับลูกค้าที่จะมาทานร้านแจ่วฮ้อนขอนแก่นนะคะร้านแจ่วฮ้อนขอนแก่นก็อยู่ที่ซอยโขดหินเขาไผ่นะคะอยู่กลางซอยพอดีเลยนะคะถ้าใครแวะมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะมาทักทายแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆแซ่บๆนัวๆที่ร้านแจ่วฮ้อนขอนแก่นนะจ๊ะ
อืม สด สดอืมค่ะ อ่า ค่ะ